สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องกินข้าวหรือยังคะเหมือนเดิมนะ ก็ยังอยู่กับเว็บเดิมนะคะ หนึ่งเดียวในใจเลยก็คือ ไลฟ์เบ็ด ดอท คอมพานี นะคะ วันนี้มีทุนอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะคะ โอเค โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่จะพาเล่นเกม วันนี้เรามีสูตรมาแนะนำ เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรสแกนสล็อตนะคะ ของค่าย HACKSLOT หนึ่งสองสาม นะคะ ในหน้านี้จะมีอะไรบ้างก็มีนาทีทองนะคะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะนะคะของทั้งสี่ เกมสี่ค่ายนะคะ ในเว็บเรานะ อ่ะ เราสามารถดูได้นะคะว่าเกมไหนอัตราการชนะเท่าไหร่ เราสามารถเลือกเล่นได้ เลยนะคะของแต่ละค่ายนะ สำหรับนะคะการใช้งานนะก็คือใช้ user เดียวกัน รหัสผ่านเดียวกันกับที่เข้าหน้าเว็บนะคะ สำหรับนะคะคนที่สนใจอยากจะได้สูตรนี้นะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ แอท โอ ที หนึ่งสองสาม นะคะ อีกรอบนะ แอท โอ ที หนึ่งสองสาม ค่ะ โอเค วันนี้ จะมาเล่นค่าย พี จี Slot นะคะ เนี่ยเราก็สามารถเลือกดูอัตราการชนะของแต่ละเกมได้เลยนะคะ วันนี้จะพามาเล่นเกมสาวถ้ำนะคะ หรือว่าขุมทรัพย์แห่ง แอทเทค นะคะ โอเค อ่าสำหรับเป็ดต่ำสุดก็อยู่ที่ สี่ บาทเหมือนเดิมนะคะ สูงสุด อยู่ที่ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมค่ะ เรามาเริ่มที่เบ็ดต่ำสุดนะคะ ก็คือ สี่ บาท ตอนแรกเราก็หมุนตัวก่อนนะคะว่ามีอัตราการแตกไหมอ่ะ เราหมุนอัตโนมัติไปที่ สามสิบ ทีค่ะ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งเลยนะคะ ส่วนมากที่เล่นนี้นะจะไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ค่ะ ชอบซื้อมากกว่า เราไม่มีดวงกับการหมุนอัตโนมัติอย่างนี้เลยค่ะ ชอบซื้อมากกว่านะ อ่า ไปต่อค่ะ เอ้า สัญลักษณ์วายมาแล้วค่ะ คูณสามไหม ไม่คูณ อ่าลุ้น scatter ค่ะลุ้น scatter นะ มาไหม มาไหม ไม่มาเหมือนเดิม เท่าที่เล่นมาเกมนี้ scatter มายากมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นกันบ้างไหมนะ อ่า ไปต่อค่ะ ตอนนี้ทุนเราเหลือที่ สองพันสองร้อย นะ กับหมุนอัตโนมัติอีกแปดที อ่า มาแล้ว มันไม่แตกซ้ำน่ะ อ่ะ แตกอีกแล้วค่ะ วายมาค่ะ สามสิบสองคูณสามไหม ไม่คูณอีกแล้ว โอเค เหลือห้าทีละ ห้ารอบละ สี่รอบ สามรอบ scatter มาแค่สามตัวนะคะ ไม่แตกเลย อ่า ไม่แตกอีกแล้ว ลุ้น scatter ค่ะ จะมาไหม เข้าไหม ไม่เข้าค่ะ เข้าไหม เข้าไหม อ่ะ พอสุดท้าย ไม่น่ามาค่ะ โอเค เราเป็นเพิ่มเป็น bet แปดบาท หมุนอัตโนมือไป เราดูดวงแล้วว่าน่าจะต้องซื้อแน่นอนค่ะ ยังไงก็ต้องซื้อ แตกไหม เงียบมาก เงียบมากค่ะ อ่า มาค่ะ มันไม่ซ้ำให้นะมันแตกแค่รอบเดียวเอง ดูนี่ น่าเกลียดมาก scatter มาแค่สามตัวนะ อ่ะ โอเค เราซื้อ bet มา bet แปดบาทนะคะ สี่ร้อย บาท รอบแรกก็ไม่ปังแล้วอ่ะ โอเค คูณไหม ไม่คูณ คูณไหม โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ เหลือห้าทีแล้วนะ ว้าว สามสิบเอ็ดบาท ตอนนี้คูณแปดแล้วนะคะ ยี่สิบห้าบาทค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ scatter ลุ้น scatter ฟรีนี่ฟรีไหม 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 ไม่ฟรี โอเค เงินรางวัลก้อนโตนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ไปต่อค่ะ แล้วกับ free spin อีกสองรอบ คูณสิบสี่แล้วนะคะ คูณสิบหกแล้วค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ เงินรางวัลรวม สองร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ ซื้อไปที่ สี่ร้อย บาท สงสัยว่า bet นี้น่าจะไม่แตกแล้วนะ ไปค่ะ เราเพิ่มเป็น bet ยี่สิบ บาท ซื้อไป หนึ่งพัน บาทนะคะ เราทบนะ เราทบ เราทบของเมื่อกี้ อันนี้จะแตกไหม แตกไหม อ่า หมุนฟรีที่สิบรอบนะคะ ตัวคูณคูณสองนะคะ มาแล้ว มาดีค่ะ มาดี มาดีไหม อ่า ห้าร้อยเจ็ดสิบหกแล้วค่ะ เงินรางวัลก้อนโต หกร้อยสี่ บาทนะคะ เงียบมาก มาไหม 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 ทำไมเงียบจังเลย เจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ร้อยสี่สิบสี่ มาแล้ว ร้อยแปดสิบ นะคะ แตกต่อไหม ร้อยเก้าสิบสอง สองร้อยแปดสิบ นะคะ เงินรางวัลก้อนโต เจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ กับหมุน free spin อีกสามรอบที่คูณสิบหกนะคะ ลุ้นฟรีในฟรีค่ะ scatter มาไหม scatter จะมาไหม อ่ะ เหลือ อ่ะ มาไหม มาไหม ไม่น่ามาแล้วค่ะ ไม่มาจริงๆด้วย ไปค่ะ ว้าว ร้อยเก้าสิบสอง นะคะ คูณสิบแปดลุ้น scatter ค่ะ อีกตัวหนึ่ง ขอฟรีในฟรี อ่า ไม่มา กับเงินรางวัลรวม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทนะคะ เราจะไปต่อกันไหม ไม่มาเลยค่ะ ว้าว ยี่สิบแปด บาทนะคะ สี่บาท สิบหกบาท เป็นสามสิบสอง อันนี้เราหมุนอัตโนมือนะคะ หนึ่งบาท ว้าว สี่ร้อยสิบหก บาทค่ะ เงินรางวัลก้อนโต ว้าว สุดยอดไปเลย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ อ่า เราจะซื้อ free spin ดีไหม จะซื้อ feature ดีไหม ไม่น่ามาแล้วค่ะ อ่ายี่สิบสี่บาท ถ้าหมุนเฉยๆนี่ scatter จะไม่เข้าจริงๆใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าสองร้อยสิบหกบาทนะคะ คูณสองเป็นสี่ ไปต่อค่ะไปต่อเรายังมีหวัง เรายังมีหวังนะคะ เรายังมีหวังไหมนะ ไปต่อค่ะ โอเค สุดท้ายก็คือซื้อฟีเจอร์นะคะ ที่ bet ยี่สิบบาท หนึ่งพันบาทนะคะหมุนฟรีสิบรอบตัวคูณคูณสองทุกครั้งเลยนะ โอเคค่ะมาดีค่ะ อ้าว วายมาแล้วค่ะ สองร้อยสี่สิบ มาไหมมาไหม สามสิบสองบาทมาแล้วค่ะคูณสิบแล้วนะตอนนี้ วายมา คูณสิบสองแล้วนะคะ คูณสิบสองแล้วนะ คูณสิบสี่แล้วนะคะ เรื่อยๆเลยค่ะเรื่อยๆเลย ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะคะกับตัวคูณสิบแปด เหลือสองครั้ง แตกไหม ร้อยสิบสี่ แตกไหมสี่ร้อยแปดสิบนะคะกับตัวคูณยี่สิบสอง เงินรางวัลก้อนโตนะคะ สี่ร้อยแปดสิบบาท เงินรางวัลรวมนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะได้กำไรมาเก้าร้อยนะเมื่อกี้ซื้อไปหนึ่งพันโอเค ตอนนี้ก็เราได้กำไรมาแล้วนะคะจากทุน สองพันสามร้อย บาทนะคะตอนนี้เป็น สามพันเจ็ดร้อย บาทเบ็ดเสร็จก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ เนี่ย เบ็ดสี่สิบนี่คือ สองพัน เลยนะคะถ้าซื้อนี่ถ้าไม่แตกนี่คือ หมดทุนเลยนะ อ่ะยังไงคลิปนี้เราก็ได้กำไรอยู่แล้วนะคะ นะสำหรับใครที่สนใจจะมาเล่นเกมนี้นะคะ แอดไลน์มาสอบถามไปที่ แอท โอ ที หนึ่งสองสาม นะคะ มีแอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ฝากถอนออโต้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ โอเค ก่อนจะไปจากคลิปนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะคะเกมนี้ แล้วก็กับสูตร HACKSLOT หนึ่งสองสาม นะคะของ เว็บเรานะ ของเว็บ ไลฟ์เบ็ด ดอท คอมพานี นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ โอเค เรามาถอนตังกันดีกว่า ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท โอเคค่ะ ถอนเรียบร้อยนะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ แอดมาสอบถามที่ แอท โอ ที หนึ่งสองสาม นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ